เจ๊เหรอ
ไม่ไม่ไม่ถ้าเกิด พี บี เจ พี บี เจ มาเกิดที่สนามบิน น่าจะมียี่สิบห้าแล้วงั้นนะ
เครื่องบินบินผ่านไปแล้ว
มันมาถึงก็ทิ้งระเบิดใส่
โอเคเรียบร้อย
โอเค
คุณเบิร์ต
พี บี เจ มากเลยวะ
ว้ายพลาดมันทิ้งพลาดลูกหนึ่ง
เข้าไปแคบติดเดียว
ไอ้ชี้ยิงผิด โหลด reload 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 reload
โอเคทันโอ้โหเฉียดฉิว
นั่นแหละ
ชนะ
ขึ้นเยอะ
อุ้ยแม่งเลย
เฉียดฉิวสัส
เฉียดมากเฉียดมาก
เย้ชนะวะ
เป็นการชนะที่วุดวิดมาก
โอ้ยปวดฉี่ปวดฉี่อยากเข้าห้องน้ำ
บัวในตอน
วิกตอรี่
เปิดควันฉลองชัย
อยากเข้าห้องน้ำเว้ย
ก็เข้าเลยตอนเนี้ย กดกด ready ก่อนแล้วค่อยกดแล้วค่อยไป
ตะกี้ไม่อยู่ที่ชนะหรือแพ้
ชนะครับชนะ
ชนะ
เย้
แบบบุดวิดชนะแบบบุดวิด
แต้มเหลือนิดเดียว
นี่ตะกี้บอมทันพอดีเลย
เห็นกูไหมเนี่ยไม่เห็นกูไหมไม่น่าเห็นมั้ง ไม่น่าเห็นมั้งไม่น่าเห็นมั้งในของนี้ไม่น่าเห็น
ไอ้ไอ้ที่จอดเนี่ยไม่จอดเลยซ่อม
เรียบร้อยครับ
โอ้ย
ไอเว
หายหายไม่ได้ด้วย
อีกแล้ว อีกแล้ว
โอ้โห
รอปลาหารจ้าเนี่ยบินมาแล้ว
ไอบี เปิดนี่เลย
ก็อยู่หน้าพิสุทธิ์แล้ว
ยอก
อ๋อเห็นแล้วเราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว
เมื่อกี้คนเวฟ ดับเบิลยู คนไหนตายบ้าง
หลุด
โอ้โอ้โอ้
กันเนอร์ด้วย
โอเคตายแล้ว
โอเคไป
เฮ้ยมันยิงไปแล้วยิงแล้วมันยิงแล้วไปเลยยูพัทวิ่งไปเลย
เข้าเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยมันยิงแล้วยิงแล้วไปเลย
ยิงแล้ว
รอจังหวะเลย
มา
ทำไมถอยหลังไปแล้วนะไม่เดินน่ะ
เข้าหมู่เลย
วิ่งไปเลยเดินหน้าไปเลยเดิน โอ้ไม่พุ่งเข้าหน้าไปเลยแล้ว
ชนมันไปเลย
ใจเย็น ไอ้โซ่ยงผมยิงโตมันยิงโตมันยิงโตมัน
ยิงหัวเลย
เขาใช้สมาธิ
ยิงหัวเลยนั่นแหละ
กูจับ
เหลืออะไรอ่ะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ครับเคลียร์ครับหมดแล้ว
ออสวิ่งสองอ่ะออสวิ่งสอง
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เสียครับผม
โอ้ยตายแต่ต้นเกมเลยโดนมิสไซล์ญี่ปุ่นไป
อืม โอเค
แล้วจรวดควายมันแรง
แค่นี้แหละที่ที่ที่ว่าปืน
ระเบิดก่อน
ไม่น้อยก็ได้สักคันอย่างดีรถถัง
อุ้ยโอ้โห
ขนาดนั้นเลย
ใช่ มันมาอีกแล้วทิ้งกูจังเลย เออ
แล้วให้เอาไฟเตอร์ล้วนมาเลยไม่ต้อง
แล้ว ดีนะไม่ตามพี่รถไป
การเรื่องจัดการภาคพื้นให้บอกแล้ว
เอ ไอ เหรอ
ดีนะไม่ตามพี่สุดไปถ้าตามไปเห็นนี้น่าจะระเบิดด้วย
มึงเห็นไปมึงเห็นไปซุปเปอร์ตัวซอยเหรอ
ฮะ ตัวรอดเหมือนรอดระเบิด
เอาอายุพังเคลียร์เกียร์กูอย่างงี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
เตะเลยพี่เตะเลย
กำลังไป
engine พัง Panther Panther engine พังครับผม
เฮ้ยเอาไปยิง
หันป้อมแล้วหันป้อมแล้ว
ยิงป้อมยิงป้อมมันอะ
เกล็ดเจียว
โอเคงดงามมากครับ
โอ้ย
แล้วก็สุดท้าย
เห็นแล้วทีสามสี่อยู่หลังหินเนี่ย
อ่าไอสองตัวนะครับโซเชียลนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นเติมเติมระเบิดมาหรือยัง
แป๊บครับผมไม่เห็นครับ
เห็นหินเห็น
เอาเป็นเอาเป็นเทตาย
หิน
ตรงนี้ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ฮะอยู่ตรงนั้นเหรอ โอเคสวย
ไปพวกเราสะพานรออยู่
สะพานรออยู่
สะพานเข้ามาเบี้ยบึม
ใช่ลงใต้สะพานสะพานรออยู่
สะพานอยู่ไหน สะพาน
คุณเบิร์ตไปเลยทางทางซ้ายคุณเบิร์ตทางซ้ายเลยลงใต้สะพานเลย
บินไปทางสะพานอ่ะ
อ่าชิบหายละกูนี่เอง
อ่าคุณเลยแหวะลงน้ำทันทีเลยช่วยลดแรงระเบิดใช่ไหมได้ลงน้ำเลย
ใช่แล้วเป็นไงพี่เจ็บไหมพี่
ไม่โดน
คันคันครับคันคัน
บอกแล้วมันช่วยแรงระเบิด
โอ้ยทำไมรถกูช้าจังเลย
มันทำไมรู้สึกว่ามันมันมันรถถังมันเบาขึ้นยังไงไม่รู้
ทำไมรถทำไมรถผมมันช้าอย่างนี้นี่
เขาบอกว่า modern ไม่ modern เร็วรถใหม่จริงปะเนี่ยแพ้รถสงครามโลกนะ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะตรงนี้มันเลิกดีว่ะตรงนี้แล้วกันแอบตรงนี้แหละเออ
แล้วก็จมขึ้นไม่ได้
แล้วก็จม
จมจมจม
จม
เฮ้ยให้ช่วยไหม
ช่วยด้วย
กำลังกำลังกำลังไปช่วย
เป็นไงล่ะเรื่องความอยากรู้อยากเห็นของคนเรา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมามันไม่จมมันไม่จมไม่ต้องไม่จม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 
หัวกูหัวกูสูงเกินไปว่ะกูเข้าไม่ได้
ไม่จมไม่จม
ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของคนเรานะ
ไม่จมไม่จมไม่จม
อันนี้ของเนียนอยู่อันนี้ของเนียนอยู่เนียนอยู่ข้างหินเนี่ย
ใช่เลยนะจุดจุดอยู่ไหนวะ
มันเล็งใครอยู่วะ
ไม่จมไม่จมเราไม่จมเราไม่จมเราไม่จมอยู่ดีอยู่ดีไม่ต้องมาอยู่ดี
ไม่ได้
โอเคโอเคโอเคฉันจะมองนายจากใต้สะพานแล้วกัน
มันยังเล็งตูอยู่เลย
อยู่ร่องหินเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรุ่นอะไร
มามา
เฮ้ย
เนียน
มา
ผมเนียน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 
โอ้ยรอดเว้ย
ไม่
อาจจะจมน้ำตายระเบิดตาย
เย้ผมยิงไทเกอร์ได้
ระเบิดที่แปดสี่ยังเหลือนะ
คอป้อมแดงเวนเอ้ยคอป้อมมันแดงคอป้อมมันแดงไทเกอร์คอป้อมแดง
ไม่เป็นไรของมันเคล็ดแล้ว อย่างน้อยของก็เกือบเคล็ดแล้ว
โอ้ยเหี้ย
สามสองรอบวะเนี่ย
เอาให้คอมันเคล็ดไปเลยยิงตัดปืน
ไอ้ตัวไหนพอจะเหลือสู้ได้บ้างนี่
เวนเลย
ไม่ใช่สองร้อยสิบแล้วไอ้อย่างเงี้ย
ไทเกอร์ตายครับผม
ทีเวน
สองร้อยห้าสิบญี่ปุ่น
แพนเทอร์แพนเทอร์แพนเทอร์หน้าพี่ครับ
สองร้อยห้าสิบกิโลญี่ปุ่นคือเป็นกิโลนะไม่ใช่ปอนด์นะคือลูกมันจะหนักกว่าชาวบ้านเขา
เพราะมันลูกใหญ่แต่เมื่อกี้เห็นลูกเห็นลูกใหญ่ๆเลยเมื่อกี้
ใช่ลูกมันจะใหญ่ชาวบ้านเขาไงคือมันเป็นกิโลไงมันไม่ได้เป็นปอนด์แบบชาวบ้าน
ก็ก็รู้กันว่ามัน
รุ่นสามเลยมั้งน่ะ
เคยเอามันเคย
เอ้ยมันออกมาแล้วตรงนี้ครับผมอยู่ตรงนี้
ชาวบ้านเป็นปอนด์ที่นี่เป็นกิโล
เอ้า
ยิงอะไรอยู่พัด
แม่งเบรกแม่งเบรก
โชคดีไปน้ำมันนะ
แม่งเบรกเฉยเลย
หนึ่งเก้าสี่
โอเค gunner ตาย
ไทเกอร์จ้องหน้าอยู่
โอเคเคลียร์เคลียร์ Panther ก่อนแล้วก็มาลุม Tiger คันนี้
แม่งเบรกเฉยเลยเวน
โอเค Panther เดี้ยงครับผม
โอเคมาตรงนี้ครับคุณสุดอยู่ตรงนี้ Tiger อี
รอเจอรอเจอ
ตายแล้วพี่ที่เหลือเป็นเครื่องบินแล้ว
ใช่เหรอมันยัง
เหลือเหลือคันนึงเหลือคันนึง
ช่วงหน้าคุณเบิร์ดอยู่เลยเนี่ยใช่ช่วงข้างหน้าคุณเบิร์ดอยู่เลย
ไทเกอร์ตายก็เหลือไม่เหรอ
พี่โต๊ะมันหันมันหันลงหัวอยู่นะ
แดมแดม
เรียบร้อยครับ
ยอบ ทีนี้ไปหาที่ซ่อน
ระวังเครื่องบิน
ต้องไปแคปแล้วเพราะเราแคปไปแล้ว
จำไปสักจุดหนึ่งจำไปสักจุดหนึ่งก็ได้นะ
เฮดมันตายอ่ะไทเกอร์เฮด
ไปบ้านล้างรออยู่
ตายแล้ว
เอาตายแล้วเหรอนี่ยังอะไรวะ
เคลียร์เคลียร์ครับเคลียร์รถถังเคลียร์แล้ว
หนึ่งศูนย์เก้า
บ้านล้างรออยู่หาเลย
หนึ่งศูนย์เก้าเคก็ไปสองมันเหลือแค่ไปสองลำหนึ่งศูนย์เก้าเคกับเอ่อ
สักพักหนึ่งไประเบิด
รอดไปแล้วมึงอย่านะปกติไม่ใหญ่ตั้งแผงไอ้นี่เป็นหายข้างเดียว
หนึ่งเก้ายังเย็นอยู่นิ่งไว้อยู่นิ่ง
โอ้ยเฮ้ยมันเดาถูก
มันรู้ได้ไงวะเนี่ย
เดาถูกเดามันเดาถูกเฉยเดาถูก
อุ้ย Panther ตรงนู้นรอด
มันน่าจะอัปเดตใหม่นะเครื่องบินยิงหลังคาไอ้ดีได้
เฮ้ยมันเห็นจริงด้วย
ใครตั้งใครตั้งหน้าปกไปนี่
ถึงเวลาวิ่งหนีแล้ว
บึ้ม
อุ้ยเนี่ยกระเบื้องโอลานกระจอก
รู้เลยนะ
ร่วงหมดแล้วกระเบื้องโอลานพังหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วมันน่าจะบินกลับแล้วแหละ
สังกะสี
ยังยังมันมันมันเชิดหัวแล้วมันเชิดหัวแล้ว
ไม่ทนลูกมะพร้าวได้จรวดอะไรจิ๊บจิ๊บ
ชนะ
ไม่
เดี๋ยวนะที่เราเราเหลือกันสองคนเหรอเนี่ยนึกว่านึกว่าเหลือกันสามสี่คน
อ๋อผมเห็นแล้ว
เพิร์ดเพิร์ดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าบีนะ
เอสิบแปดเอสิบแปดเอสิบแปด
โอเคโอเคเดี๋ยว cover
ไปได้ไปได้อยู่ไปได้อยู่ไปได้อยู่
กลับกลับกลับ
เดี๋ยว
เฮ้ยบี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 คนมามีคนมา
fighter นี่มึงจับคู่กันเหรอ
มันจะพูดกันยิง
ไปแล้ว
คือคนมา
เห็นเครื่องบินแต่ละรุ่นนี่เหมือนกันเป๊ะเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ mark แล้ว mark แล้ว
ทำอะไรนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไป
บ้าน ตายทางที่ดีสู้เลยดีกว่า
เออ
ไม่รอดอยู่แล้ว
สองกับเอสองมาแต่งยิง
ข้างข้างหน้าก็สู้เลยเนาะ
อืม
ดอกไฟเลยเนาะดอกไฟเลย
กลับบ้านก็กลับไม่ทันมันอยู่แล้วมันเร็วกว่า
มันมันอยู่ลำลำหนึ่ง
บวกบวกเลยก็ได้ยิงญี่ปุ่น
มันกลับมันล่อลำหนึ่งอ่ะเห็นแล้วบินกลับฐานอยู่
เออก็ยิงมันไฟไหม้อะยิงมันจะไฟไหม้แล้วเครื่องมันดับอ่ะ
โอ้ตรงตรงตรงข้าวผมมีตัวหนึ่ง
เอ้ยตรงแทงน้ำตรงนี้คันหนึ่ง
ใครจะไปรู้ว่ามีทีจะปิดด้วย
ไม่ได้ว่ะมุมไม่ได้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 
แทงน้ำคันหนึ่งผมไปผมยิงไม่ได้ไม่มีมุมยิงเลย
ตอนนี้เหลือ
มันไม่รู้รถอะไรแต่มันเร็วมากเลย
มีรถถัง
อาสามเปล่า
รถอะไรวะ
เออเออผมเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ๋อมันอยู่แถวเออยู่แถวเออยู่แถวเอ
มาจุดไหน
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ๊ะสจวต
สจวตเหรอ
สจวต
สจวต
สจวตรุ่น
เอ ไอ เอ ไอ ครับ เอ ไอ
ไปเลยอย่าดูถูกมันนะอย่าดูถูกมัน
ว่าทำไมแม่งยิงทะลุมา เอ ไอ นี่
จัดการมันเลย
ตรงนี้ตรงนี้
ไอเลย
เพอร์ชิ่งเพอร์ชิ่งเหรอไม่ใช่ดิ
ใครเห็นใครจะยาวมันที่ยี่สิบห้ามากกว่า
ไอทีห้าทีห้าเออทีห้า
เห็นใครจะยาว
ทำไมไม่ทำ
เออทีห้าทีห้า
มาอีกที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 
ไป mark ตรงก้อนหินเลยไม่ต้องเห็นตัวมันหรอก
ตรงนี้
อ๋อโอเคอยู่คนละมุม
อ๋ออยู่ตรงนู้น
ตรงเนี้ย
โอเคโอเคเดี๋ยวกำลังไปกำลังไปกำลังไป
มันไม่โผล่
เดี๋ยวผม
มา
แท็กซี่
แต่มันกำลังจะโผล่มาแล้ว
เฮ้ย
โอเคเก็บแล้วครับผมทีสองศูนย์
ทีสิบอ๋อแม่นึกว่าทียี่ห้า
ไป
หมดเลย
เหลือสองตัวครับ
คนนี่เครื่องบินหรือเปล่า
สองตัว
เป็นเครื่องบิน
เครื่องบินนะ
เดี๋ยวเครื่องบินที่ยิงเครื่องดับไปเป็นรุ่นเลย
ไอ อี ไอ อี
อ๋อรีแล้วก็เหลือรีกับ พี เอส กันนะ
เหลือรี
ไม่เหลือถังแล้วกัน
รีตายไม่ใช่เหรอ
ถ้าเกิดมันยอนระเบิดแม่นนี่ถือว่าถือว่าเทพจริงด้วย
ไม่อาจจะ
รอดูฮะ
มาเน่มาเลยมาเด้มาเข้ามาเด้เข้ามา
ไม่
มาเด้แน่จริงมามามา
มาแล้วนี่ไงมาแล้วเป็นไงล่ะนี่ไง
ท้าทายอำนาจมืด
อะไรอำนาจ
นี่ไงมาแล้ว
สมใจยังพี่สมใจไหม
สมสมใจ
ไม่ต้องบินลอยนะบินแซงไปได้เลยนะ
ทำน้ำได้ไหม
โอ้โอเคปล่อยมือ
เอา
ตาย
อ๋อตู่อ่ะตู่นึกว่าเจยูว่ะเดี๋ยวพี่ต้อง
มันมีอามันมีอาสามตัวเนี่ยมีอาสามตัว
ลองดู อาสามเหรอ
อ่ายิงมัน
ยิงปืนใกล้ๆตรงนี้เลย
อ๋อไอซี
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าพี่เลย อยู่หน้า Panther นะเห็นปะ
อาหาร
โอ้โหไล่ผมไม่ไหวเอาเอาลั่นลั่นลั่น
ยัง
น่าจะ
ไม่รู้
หมดแล้วมั้งเยอะมั้ง
น่าจะเหลือสองสองคัน
เหลือเครื่องบินหนึ่ง
แล้วก็รถถังอีกหนึ่งเหรอ
ไม่รู้เหอะอีเมลที่อันนี้ไม่รู้อยู่ไหน
อย่าด่าน้องดิ
มันก็เหมือนผมที่ผม
อุตส่าห์รอดเราจะไปตาย
ใครไป ใครไปบอกว่า easy วะเดี๋ยวมึงกลับมาทำไง ยิ่งแคร์มันสูสีเราอยู่ด้วย
ผมบอกจีจีอย่างเดียวนะ
น็อตอยู่อยู่ข้างๆแกเลยด้วยน็อต
ใช่ข้างหลังแล้วข้างซ้ายผมเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เงียบแล้ว
เฮีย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 โอ้สวยแล้วกู
อะไรพัง
มันยิงคอผมพัง gunner ตายตายหมดเลย
ปืนกลเอาไม่ได้นี่หว่า gunner ตาย
เฮ้ยไม่ตาย
มีไมค์คันนึงมาเทคซี
เดี๋ยวจะไปช่วยเธออีก
gunner gunner เขายัง gunner เขายัง
มี arty ไหมลง arty เลย
ยิงโดนไหมยิงโดนไหม
ปืนพังปืนพัง
โอ้โห
โอ้โห
เร็วเร็วเร็วตอนนี้ถึกอยู่ตอนนี้ถึกอยู่
มันอ้อมมาแล้ว
ไม่ไม่ทนแล้วไม่ทนแล้ว
ปาม
เออ
โอ้ เอ็ม สิบแปด
เมื่อกี้ยิงพลาดแม่ง
เอ็ม ยี่สองไปทางนั้นไหวไหมผมจะออก
อย่างน้อยน่าจะเก็บ เอ็ม สิบแปด ได้แล้วมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเก็บได้เหรอ
ก็ตายแล้วแบบ
อ้าวไอ้เหี้ยอาร์ตี้โดนเฉย
เออสวยเรียบร้อย
Panther สองคันเลยว่ะ
Centurion Centurion เก็บแล้วครับผม
ทีซียิงตายไหมไม่ตาย
อีกคันนึงหน่อย
เอเอที่อยู่ข้าง
นี่นี่อยู่ตรงเนี่ย
แล้วแต่ เอ เอ แล้วใช่ไหม
อ่าใช่เอเอ็กวิ่งไปไหนแล้ววะ
เรียบร้อย Panther A
วิ่งหายไปเลยเอเอ็กอะแล้วทางเครื่องบินเป็นยังไงบ้าง
มันไต่ตามแต่ไต่ไม่ได้
แล้วระเบิดใต้ท้องแกคนทำไม
มันจะไปหา B แน่เลยวะ
ระวังมีเอมีเอมาเฮ้ยมีตัวลองจะไปเอ แพนเทอร์เอแพนเทอร์เอ
โอเคงั้นคงไม่มีตัวมาซีเดี๋ยวผมไป cap เลยนะ
โอเคครับผม
เอาเลยเข้าเลย
เอ้ยมีมีว่ะ
เฉยไม่เป็นไรผมยิงได้อยู่เถิดรถถังเบา
เฮ้ยเฮ้ยโจร
โอเค
ไม่เห็น เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูเห็นไอ้ภูมาหอ
โอเคครับผมเดี๋ยวผมกำลังไปครับ
ข้างหลัง
โอ้มันอยู่อยู่ในครับตรงนั้นนะตรง mark เลย
โอเคไม่ทันแล้วล่ะไม่ทันไม่ทันละจบแล้ว
เมื่อกี้ผมได้
ไม่เป็นไร
ใช่พีไปได้คิวครับผม
โอ้
ย
ขอบคุณมากไวเบิร์ดเกือบไปแล้วอีกนิดเดียวเกิดยิงไม่โดนอีกสักวิหนึ่งคือจรวดโดนผมแล้ว
ไฟไหม้
ไอ้เชี่ยเล่นอย่างนี้เหรอเชี่ยเล่นอย่างนี้เหรอ
พี อี แปดเหรอคืออะไรอะ
ทิสมาทิสมาคือวอกก้าหาพีชีเพื่อชาติครับไปเลยครับผม
ค่าซ่อมแพงเบียกเสีย
ขอแทรกแทรกแป๊บนึงไอ้ข้างๆเช็คไฟนี่คืออะไร
เพื่อท่านฟารูบันไซฮะ
มันใส่
เอ็นไว้เลยบันไซ
เชโนไฮกะมันไซ
บึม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 ฝั่งเรา
แล้วก็ไม่โดน
เอเอศัตรูอยู่ทางขวาเห็นปืนอยู่อ่ะแต่ว่ายิงไม่ได้มันไกลเกินอ่ะรถรถขนวัดก้าของรัสเซีย
โดนยิงตอนจังหวะ
อยู่ มันอยู่หลังพุ่มไม้อะมองไม่เห็น
มันยิงมั่วอยู่มันยิงมั่วอยู่ตอนนี้ได้เวลากินก่อนแล้ว
อย่างน้อยก็เคลียร์ bomber ไปได้ละลำหนึ่ง
เอ้ยยาง
มีอาสามด้วยมี
ยางแตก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 โอเคงามครับ
มันมีรถแรง
มีอาสาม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 มีเข้าไปในป่ากินอ่ะเดี๋ยวมองเห็นอยู่
อาสามเหรอ
อยู่อยู่ใกล้คันเดิมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาจุด mark ให้มัน mark อยู่ในประมาณป่าเนี่ยนี่ไงไอ้เตี้ย mark ไปไปแล้วไปบ่ายกูไปแล้ว
แค่นั้นน่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
จัดการมัน
ด้วยโดนทีสามแปดกับอาร์แพนเทอร์เอลมยิงอยู่
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะ spot ให้
ชี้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 เว้ยเลย
เอสิบแปดตรงไหนตรงไหน
อ่าตรงบี
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเข้าไปช่วยในเมือง
มันกำลังมันเข้าบี
หันหัวอยู่
โอ้โดนเอาสามไล่อื้อ
เพื่อ
เอสองระวังเอสอง
บินล่วงหมดแล้วนะ
เอสองเอสองระวังมันวิ่งเอสิบแปดวิ่งมาหาแล้ว
ซ้ายมันยิงแล้วมันยิงแล้ว
ลงพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยยิงได้ไหมนะ
ยิงยิงยิงเอ้ย
ยิงได้ไหมได้ไหม
โดนอะไรอ่ะยิงโดนอะไรอ่ะ
เบียดมันเลยเบียดเออ
เอา
ง่าย
คอมมานเดอร์พาซวยเงี้ยแหละยิงโดนคอมมานเดอร์
เชี่ยเอ้ยแพนเทอร์สองคันตรงนี้ครับผมเบิร์ด
ยิงยิงแล้วไม่เข้าแป๊บนึงครับ
อ่าปืนมันแตกแล้วอันหนึ่งคันหนึ่ง
มันยิงตัดอีกคันครับ แบบนี้สึกระวัง
อะไรวะทำไมยิงไม่เข้าซอคอ
เบิร์ด
ยิงข้างหลังก่อนดีกว่ายิงข้างหลังก่อนดีกว่านะคันหน้าเปิด
สองไอ้สองกำลังสอง
ไอ้สองคิวหิม
ไอ้สองยิงมันไอ้สองยิงมัน
ไอ้สองอันและอันคันสุดท้ายสวย
โอเค
เฮ้ยเอาว่ะ
โอ้ย
เอาว่ะแล้วไอ้ด้านหนึ่งตาตามโควต้ายังทีนะ
ตามโควต้า
ต่อไปก็สองต่อไปก็สอง
ไปไปเลิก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 ตามโควต้าเสร็จแล้วใต้ตามโควต้าแล้วไป
ต่อไปตาที่สอง
โอ้โห
แค่จุด
กูออกไม่ได้
ลองเสียงดิลองเสียงดิไอ้อ้วนมาเลยไอ้อ้วนสองหมื่น
ยังไง
ไอ้สอง
ไอสองนี่แหละ
โอเคแล้วจะแดดพระเอกมาแล้ว
เปลี่ยนช่องดูดีกว่าดูที่พระเอกเป็นไง
เฮ้ยไอ้โยจะจัดการพระเอก
เอา
พระเอกยิงแล้ว
งอ
บอกแล้ว
งอ
พระเอกมาแล้วแม่งไอ้ประโยคอย่าง
บึ้มเลย
ไม่มาเดี๋ยวอีกสักคันดิพระเอกขออีกสักนัด
มันปืนแตกเลย
รอสักแป๊บนึงนะ
เอาเซนหนึ่ง
เซน
โอเค
คันเดียว
เรียบร้อยแล้วเก็บแล้ว
แย่
เออยู่ที่เอเอของรัสเซียไอ้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เอาหมดแล้ว
เมื่อกี้มันเอาปืนกลยิงผมตายอะไรวะ
อ่ะไม่ต้องขึ้นละไม่ต้องขึ้นละทิ้งไว้เนี่ย
ไม่เร่งไปก่อนเร่งไปก่อนไอ้นี่ไอ้นี่มัน warm เครื่องชาอยู่แล้วเราแป๊บนึง
เนี่ยกับแอด
มาเจอหนึ่งคันนะเดี๋ยวจัดการให้ให้ตรงนี้ตรงนี้พี่สุด
เฮ้ยเชี่ยอยู่นี้เหรอ
แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าฉันมาแล้ว
บูม
ไม่โดน
ไอ้ฉันก็เบาไปแล้ว
เดลแมน
อ้าว
Driver ตาย gunner ตาย
คนหนึ่งกำลัง
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวหาคนอื่นให้หาคนอื่นให้
คันหนึ่งกำลัง
เรียบร้อยครับผม เอ็ม สี่ เอ สาม เก็บแล้วครับ
โอเคไป B หรือเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเข้า B เดี๋ยวหาก่อนเขาหาก่อนนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
จะแพนเทอร์
เป็นอาวุธ
นี่นี่ Panther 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 นี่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 
โอ้อยู่ใกล้นี้เลย
ตัวเข้า A ตัวเข้า A สอง
โอ้ยเยี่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 ยพอต่อพอต่อ
เป็นกำลังเปลี่ยนอาวุธอยู่
เกือบนี้ไม่ทัน
ฮัลโหลมีใครมาแทนไหมตอนนี้ มีใครมาช่วย support แทนได้ไหม
ไป
กำลังห้ากำลังไปเครื่องบินบินต่ำมาแล้ว
บินต่ำเลยแล้วระวังตายนะ
บินต่ำหลบเอเอ
โอ้หายแล้วหายแล้วโอ้หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
มันไม่ใช่ต้องระวังเองเดี๋ยวต้องระวัง Panther โดน Panther ยิงสอง
เอเอมันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้นะหยุดเกิดมันอะเอเวียดนาม
ผาดเอาเลยอยู่ผาดดีนะเนี่ยยิง
แป๊บหาที่หาที่มุมก่อนหามุมก่อนหามุมก่อน
อ้าวกำลังจะทิ้งระเบิดพอ
อ้าวหมดแล้วเหรอ
หันหลังไป
มีคันนะตรงตรงบี
อยู่ผาดหันหลังไปสองคัน
ตรงร่องหินมันมี
อยู่กับพี่อ่ะ
ตรงร่องหินบีมีมีคันนะดูดี
ตรงบีอะตรงบีอะ
ตรง
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรง
เห็นแล้ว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 
ตรงเอ
มันอยู่ไหนบินไม่เห็นแล้วเนี่ย
ตรงเอตรงเอ
เดี๋ยววะ
ตรงเอเห็นไหมมันกำลังวิ่งอยู่
ตรงบีสองคันน่ะ
ไม่มีไม่ยังไม่เห็นเออพี่รถเออเห็นแล้วเออเห็นแล้วตรงเอตรงเอ
โอ้ย
ระเบิดไม่โดน
เฟลเหรอ
ระเบิดลูกสองลูกแรกไม่โดนเดี๋ยวลูกสุดท้ายระเบิดหนักแล้ว
มีปืนใหญ่อยู่ปืนใหญ่อยู่ปืนใหญ่อยู่
นี่ระวังมี
เดี๋ยวเขาจัดการเอเอก่อนนะ
เคลียร์ให้ด้วยเดี๋ยวพระเอกจะไปแล้ว
นั่นแหละเหลืออันสุดท้ายขอเก็บ
พี่ซุดลองหันพี่ซุด
ครับ
อยู่ไหนอ่ะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนผมสมส่งให้เนี่ย
มันอยู่มันอยู่ A ครับผมสุด
อ๋อเห็นแล้ว
เรียบร้อย
พี่ซุด
ใกล้หมดแล้ว
พี่ซุดหันมาหลังดิ
มันหมดแล้ว
หันมาหลังดิ
ทำไม
หันมาหลังดูดิ
ทำไม
หันมาหลังดูดิ
ไม่เลยเลย
ทำไม
ไม่หมดหันมาหลังเห็นไหม
แล้วแล้วทำไมมีมีศัตรูเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
ตายหมดแล้วไม่ใช่
หมายถึงให้หันมาข้างหลัง
ไม่เลยคันนึงนะที่หนึ่งเห็นไหมนะ
คันที่หนึ่ง
หมดแล้วเหรอไหนอ่ะ
เอามันคือเครื่องบิน
หมดแล้ว
ไม่
อ๋อมันมันซ่อมมันซ่อมไม่ได้แล้ว
ซ่อมไม่ทันมากกว่า
อยู่บนพื้นเลย
อยู่พามีอะไร
อืม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อ๋ออยู่บนยอดนั่นเหรอ
เจอเหรอ
อ๋อซากเครื่องบินน่ะเนี่ย
ไม่ใช่
ตกมาแล้วตกมาแล้ว
ซากเครื่องบินบน
คริสต์มาสน่ะ
เกิดมันอ่ะ
ได้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วคุณเบิร์ตเตรียมเล็งรอไปคุณเบิร์ตมันกำลังจะไป
ปิง
เล็งคอยอยู่ดับเครื่องเลยเนี่ย
ถึงเวลาไคสแม็ก
โอ้ยปิงหันเลยโหน
เฮ้ยเฉียด
โอ้ยเหี้ยว้าว
โอ้ไม่นะ
แม่งเอ้ยกูสดิบดีจบเลยกู
โอ้ยเหี้ยอันนี้เสียแล้ว
นั่น
เธอลองเนี่ย
มันรู้เลยยัง
ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย
ตรงนี้
อ้าว
ไม่รู้
อันนั้นเจอ
มันกำลังก็กลัวอยู่เดี๋ยว
เฮ้ยเครื่องเอียงเครื่องเอียงเครื่องเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูให้นี่ mark ไว้ก่อนเดี๋ยว mark ไว้ให้เดี๋ยวช่วยดูให้
จอดได้เอาซ่อมได้ด้วย
หรือจะยิงมาเลยเหรอมันไปแล้วมันกำลังวิ่งไปแล้วเดี๋ยวดูเดี๋ยวเพิ่งโผล่มานะเดี๋ยวดูป้อมก่อนป้อมหันไปทางไหน
ถ้าอยากดูสภาพสามสามห้าตอนนี้ก็มาดู
โอเคป้อมมันหันไปทาง B ยิงมาเลยวิ่งออกมายิงเลยวิ่งออกมายิงเลย
โอเคโอเค
ลงสามสามห้าลงจอดไม่ได้เลย
ติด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 
โป้งเอาไปยิงอ่ะ
เออ
โอเคกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมเดี๋ยวช่วยหา
มันกำลัง
สามสามห้ากำลังไป
ไซบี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 อย่าเพิ่งโผล่นะอย่าเพิ่งโผล่นะเดี๋ยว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 
บีใช่ไหม
นี่นี่มานี่แล้วมานี่แล้วมานี่แล้วนี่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 
หน้าแกแล้ว
โอเคเดี๋ยวเครื่องบินจะไปแล้ว
โอเค
เรียบร้อย
กัด
มันเหรอ
เอาไม่ได้
มัน
ยังยังยัง
มันอยู่ไหน
มันแล้วข้างหน้าอื้อ
โอ้ไม่มันหยุดหรอก
เคลียร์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 
เคลียร์หมดแม่
ได้เวลาเล่นท่าเล่นท่า
วัดอย่างไรวะเนี่ย
อุ้ยมัน drop แล้ว
เบอร์ลง
มัน drop ไปแล้ว
ใครเป็นผู้โชคดีมาดู
อย่างเงี้ยเรียบร้อย auto-tune กู
พูดเนี่ย
ดีแล้วอย่างน้อยมันก็เอาคันอย่างน้อยมันก็เอาคันเอาคันบางไป
คืออีกสามลำ fighter สามลำ
แต่มันยิงแรงนะเฮ้ยเชี่ย
นะ
อันน่าเออ
เลือก
เอฟ ซี ยู
แกต้องตายแกต้องตายไม่ตายอ้ากูไปก็ได้
ปีกหลุดไปแล้ว
ตรงนั้นก็ Panther อยู่คันนึง
พี่ซุดตรงนั้นมีอะไรนะ
ผมไม่ได้ติ๊ก
โอ้ยเหี้ย Panther เล่นอยู่เดือ
บอกแล้วว่ามี Panther
Panther เราอยู่ Panther เราอยู่ไม่รู้ไม่รู้
Gunner ตาย
ตอศัตรูอยู่แถวผมอยู่แต่ว่าไม่มีโอกาสยิง
Gunner มันเออ Panther กัน Gunner มันตายแล้ว Cannon Breach ด้วย
คนอ้อมหลังนะครับ
คน
อ้อมหลังนะ
ครับครับครับ
มันยิงเครื่องบินอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ผมว่าเก็บหลักไปก่อน
มันกดลงช้าอยู่
โอเคงามครับ
มาแล้วอย่างน้อยก็เป็นตัวรอดที่ดีได้ปตอคันนี้
มีปตอศัตรูอยู่ตรงเนี้ยผมยิงเครื่องยนต์มันไฟไหม้ ไปแลกกับมันดีกว่า
อ้าวเอเอมันยึดอยู่ดีกว่าเอมันอยู่ เฮ้ย อาร์ สาม
อีกแค่เหรอ
ไม่กล้าโผล่มากกลัวไอ้สองเล่นเนี่ยตาขวาก็
ใช่ไหมกระสุนหมด
เอ บี เอ็ม
กล่องคนนี้ดูได้อยู่มั้ยมันเห็นแล้ว
อ่ะเอาเฮ้ย loader what the fuck
โอเค
เป็น loader
เป็นการเป็นเป็นการไล่ที่คุ้มค่าจริง
ๆอืมคิดว่ามันจะปืนพังแล้วตอนยิงสวนไปโอ้โหไม่ได้เดี๋ยวมันยิงช้ากว่าตั้ง
ซ้ำยี่สิบห้าวิครับผม
ยิงหายผมโดนลุม
จบตอนนี้เดี๋ยวเอาครับไปแล้วนะ
โอเคครับผมครับ
บ๊ายบายกันละ
บ๊ายบายครับอัพวิดีโอ
จะไปแล้วเหรอ
โอ้เข้ามาตั้งแต่สามทุ่มแล้ว
เดี๋ยวจะไปแล้วพ่อแม่มาไว้วันนี้
แต่เอสมันเข้าแล้วแล้วปตอมันก็เข้าตาม
โอเค
ยึดยึดไปก่อนเลยก็ได้ยึดไปก่อนเลยถือว่ายื้อเวลาให้ปตอศัตรูมันเล็งเครื่องบินแล้วนะตอนนี้
ไอสองเดี้ยงแล้วครับผม
ข้างข้างหน้าพี่มีตัวหนึ่งที่สุดใช่ไหมคันอ๋อใช่ใช่ใช่ไอเอสสองข้างหน้าพี่มันกำลังกำลังเข้ามาแล้วฝั่งขวาขวาพี่ขวา Panther ตายหมดแล้วเลย
เคลียร์อ๋อเคลียร์ spot ดีครับ spot ดีครับ